สวัสดีครับกับรายการ Maxplay ก็มาอยู่ในเกม Asphalt อีกแล้วนะครับอ่า วันนี้ก็ อี พี สองแล้ว ก็มาหาวิธีหาตังค์อ่ะ ครับผม ก็ ครั้งก่อนก็เป็นรถคันนี้อ่า มันเป็นรุ่นอะไรนะ รุ่น ดี เอส Solver อะไรเนี่ยอ่าวันนี้ผมก็มาเล่น Lamborghini แล้วกันอ่าวิธีหาตังค์ มันก็ชาร์ปเด็ดเหมือนเดิมครับก็อืมอันนี้สิบสองแล้ว อยากได้สิบสามอ่ะเดี๋ยวมาลองสิบสามมาเลยดีกว่า อ่าผมก็ อืม มันอัปเกรดไม่ได้ดิอ่ารับโปรดิซื้อเล่น นิดนึง อ่าลองมาเปิดกันเลยดีกว่า กล่องโปรอ่าได้ A C C น่าจะได้ต่ำหมดเลยอ่ะ อ่ะเอาเข้าไปไม่ได้ของดีเลย เอ้ยแปลว่าเราก็ต้องเล่นแบบอืม เล่นแบบ ชาร์ปเด็ดสิบสองอ่ะอ่า ก็เล่นยากหน่อย ด่านต่างด้าวอ่ะ แบบไทเทคมากเลย ไม่นึกว่าจะมีแบบด่านอะไรอย่างเงี้ย เป็นด่านแบบ เหมือนตึก มันไม่เหมือนกับแบบปกติอะแบบปกติมันแข่งในพื้นดินอันนี้มันแข่งในแบบ สะพานอะไรวะเนี่ย น่ากลัวเล่นยากด้วยปัญหาผมก็เล่นไม่เก่งนะด่านนี้ คือเพิ่งผ่านชาร์ปเด็ดผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอกเหมือนเดิมอะเหมือนเดิมไม่ไม่ค่อยได้เล่น ก็จะพยายามแบบอัดคลิปลงให้ดู อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เราจะตามรถแม่งไปไอไอรถที่มันพังแม่งไปชนรถที่พังอะเละเลยเราโอ้โห โอ้ตามเขาทันเนี่ย โถโถโถอะตามก็เล่นเล่นแล้ว เราก็จะตามไม่ทันอ่ะ อืม ต่อไอ้คันไอ้คันที่มันทำให้เราล่มอ้าว ไอ้คันที่ทำให้เราล่มมันทำให้เราล่มอีกแล้ว โอ้เหี้ย นั่นไงอย่าไปตามมันเลย โอ้โหโอ้ นะ อืม นี่ มันไส้ ตามทำเนี่ย ชิดโด ชิดโดตามทันละ โอ้ว้าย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  โอ้ยรถเกือบอันนี้อะ เอาให้ทันนะโอ้ที่หนึ่งมันไวเกินอ่ะโอ้โห อ่ะ นะ ได้ที่สอง โอเค ก็เอาแค่นี้อ่ะมาดูตังค์กันเลยดีกว่า ก็ได้เยอะนะ ผมว่าได้เยอะ อ่าสองพันสี่มีใครได้เยอะกว่านี้บ้างก็เอาให้ผมดูด้วย หาตังค์หาตังค์ ไอเราแม่งเอาพวกหาตังค์อ่ะ เออสายหาตังค์เอา มาลองแบบที่หนึ่งกันบ้างดีกว่า อ่า ก็ขอจบคลิปแค่นี้อ่ะ ผมขี้เกียจอัพไฟล์ ไฟล์มันเยอะ แล้วก็เอาไว้ อี พี สามเมื่อน เดี๋ยวผมมาเล่นที่หนึ่งให้ดู ดีไม่ดีก็ชับเด็ดสิบห้าละ เอามาดูแค่นี้กันก่อน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวอัพแน่นอนอ่ะ อี พี อี พี สามหาตังค์ อ่ะ ขอจบแค่นี้ครับ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ จุ๊บ